เมื่อเราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ คลอดลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลด ให้ปล่อยให้วาง ทำใจว่างๆไว้นะลูกนะ ให้นึกสมมุติว่า ตอนนี้ เป็นช่วงสงครามชิงภพ ปิดงบดุลชีวิตของเราเนี่ย เราจะเตรียมตัวเตรียมใจของเราอย่างไร ที่จะทำให้ จิตนั้นเป็นกุศล ไม่มีความคิดอื่นมาเจือปนเลย ทำอย่างไรใจของเราจะใสที่สุด สว่างที่สุด บริสุทธิ์ที่สุด แต่สมมติว่าเราเจอภาวะนั้น เราจะทำใจของเราอย่างไร ให้มันใสที่สุด บริสุทธิ์ที่สุด ไม่มีความฟุ้งเลย นิ่งจนกระทั่งสิ่งดีๆนะ ผ่านเข้ามาในกลางหยุดกลางนิ่งของใจเรา ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่าง ดวงธรรม ใสๆกลมรอบตัว หรือว่ากายภายใน หรือว่าพระแก้วใสๆบังเกิดขึ้น นะคืนนี้เราลอง ฝึกฝนใจเราซักซ้อม เพราะฉะนั้นต้องทำใจให้ว่างๆ ปลอดกังวล จากคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง ไม่วิตกไม่กังวลไม่ห่วงใยอาลัยอาวรณ์ใคร ไม่มีเรื่องครอบครัว ไม่มีเรื่องแม้แต่ตัวของเราเองที่กำลังนั่งอยู่เนี่ย มันจะปวดจะเมื่อยหรือจะเป็นยังไง ไม่สนใจทั้งสิ้น ที่นั่งจะนุ่มนวลหรือไม่นุ่มนวลก็ไม่สนใจ ลองหัดปล่อยวางดูสิจ๊ะ ลองดูนะลูกนะคืนนี้เราลองดู เราฝึก ปลด ปล่อยวาง ไม่วิตกไม่กังวล เรื่องคนสัตว์สิ่งของ ฟ้าจะถล่มแผ่นดินจะทลาย คอขาดบาดตายก็ไม่สนใจทั้งสิ้น เราจะหาหลุมหลบภัยของเรา ซึ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้อง ตำแหน่งที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ หรือง่ายกว่านี้อีกก็คือกลางท้องนะ ตรงกลางท้อง เราจะวางใจอย่างไรเนี่ย ที่ ไม่ตึง ไม่หย่อนเกินไป ไม่ตึงเกินไป เป็นใจที่สบายสบาย ไม่ติดเรื่องอะไรทั้งสิ้นเลย ไม่ติดเรื่องทรัพย์ไม่ห่วงทรัพย์ ไม่ห่วงเรื่องสามีภรรยาและบุตร ไม่ห่วงธุรกิจการงานเลย มันจะเป็นยังไงไม่สน ฟ้าจะถล่ม แผ่นดินจะทลาย คอขาดบาดตายยังไงก็เฉยๆวางใจหยุดนิ่งเฉยๆวางเบาๆนะลูกนะวางเบาๆ มาถึงคราวคับขันน่ะ ทำนิ่งๆเมื่อยังนึกอะไรไม่ออกให้นิ่งๆเฉยๆเอาไว้ นิ่งเฉยๆทำใจใสๆนุ่มๆสบายๆ ถ้าทุกขเวทนากล้าก็ต้องข่มใจให้ได้ แยกกายและใจออกให้ได้ เท่าที่จะทำได้ มากบ้างน้อยบ้างก็ช่างมัน แต่ก็วางใจนิ่งๆถ้ายังวางที่ศูนย์กลางกายไม่ได้นะจ๊ะตอนช่วงนั้น ตรงไหนได้เอาตรงนั้นก่อน ให้นิ่ง ถ้าสามารถนึกพระได้ก็นึกพระ นึกดวงได้ก็นึกดวง นึกบุญได้ก็นึกบุญ ถ้านึกอะไรไม่ได้ก็เฉยๆนิ่งๆไม่วิตกไม่กังวล ให้มีความมั่นใจว่า เราอยู่ในความคุ้มครองของพระรัตนตรัย เราอยู่ในความคุ้มครองพระรัตนตรัยแล้ว ที่หลวงพ่อให้การบ้านไปทำ คงจำได้นะลูกนะว่า เรา อยู่ในพระ พระอยู่ในเรา เราเป็นพระ พระเป็นเรา ทำความรู้สึกว่ามีพระ หรือเป็นพระ แม้ว่าเราจะยังไม่เห็นก็ตามนะ ที่ให้ฝึกซ้อมเอาไว้นะทำการบ้าน ถ้าถึงคราวคับขันเนี่ยมันนึกอะไรไม่ออกจริงๆ เพราะทุกขเวทนามันกล้ามา นิ่งเฉยๆ มั่นใจเลย ว่าเราอยู่ในพระ พระอยู่ในเรา เราเป็นพระ พระเป็นเรา แล้วก็เฉยๆถ้าหากว่าอยู่ที่บ้านไม่ได้อยู่โรงพยาบาล อยู่ตามลำพัง ในห้องนอนของเราบนเตียงของเราเนี่ย ไม่มีใครมารู้มาเห็นตอนนั้นละจังหวะก็ดี นิ่งเฉย สบาย แต่อยู่โรงพยาบาลน่ะมีคนมาถูกเนื้อถูกตัวเราก็ปล่อยเขา อย่าไปกังวล ทำเฉยๆ เพราะเราพูดไม่ได้แล้วตอนนั้นน่ะ ต้องนิ่งอย่างเดียวนะลูกนะ ถ้าอยู่กลางกายได้ดีมาก แต่ถ้าอยู่ไม่ได้ตรงไหนก่อนก็ได้ แล้วก็นึกให้ชุ่มอยู่ด้วยบุญ นึกง่ายๆเพราะเราจะไปนึกแยกว่า เราเคยทอดกฐินทอดผ้าป่าทอดอะไรต่างๆเหล่านั้น สร้างโบสถ์วิหารศาลาการเปรียญ ตอนนั้นมันนึกไม่ออกนะลูกนะ เรานึกรวมไปเลยบุญทุกบุญ นิ่ง นิ่งเฉยๆนึกกับบุญท่วมตัวท่วมใจเรา อย่างนี้ก็ได้นะลูกนะอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็นิ่งเฉย แล้วมันจะมีจังหวะที่เราจะถูกดูดเข้าไปข้างใน ที่ว่าสามเฮือกนั่นไง พอเราถูกดูดเข้าไปข้างใน ตอนนี้เป็นจังหวะดีสำหรับเราไม่ต้องกลัวเลย ปล่อยให้มันดูดเข้าไป พอดูดไอ้ตอนนั้นจะเป็นจังหวะที่ เราจะนึกพระได้นึกดวงได้ จะนึกคำว่าพระก็ได้แม้ไม่เห็นพระ จะนึกคำว่าดวงก็ได้ หรือจะนึกคำว่าบุญก็ได้ แล้วมันจะวูบไป พอเรานึกอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นความดีงาม เป็นสรณะของเรา พอไปถึงณจุดที่ตกศูนย์ลงไป ที่มันเฮือกที่สองเนี่ย คราวนี้จะสว่างมาเองเลย ตอนนี้เราจะเห็นจริงๆเลย จะเห็นเป็นพระ จะเห็นเป็นดวงจะเห็นเป็นแสงสว่างเกิดขึ้น เกิดขึ้น เป็นกรรมารมณ์ เป็นกรรม นิมิตตารมณ์ เป็นคตินิมิตตารมณ์ มันจะเกิดขึ้นตอนนั้นเลย แล้วปล่อยไป ให้ใจใส แล้วพอถอดออกไปแล้วก็อย่าลืมหลักวิชาที่สอนไว้นะลูกนะ เพราะฉะนั้นคืนนี้ระวางใจเฉยๆลองดู ว่าไม่ห่วงใยอาลัยอาวรณ์ใคร จะเป็นคนเป็นสัตว์สิ่งของครอบครัวทรัพย์สมบัติ ตึกรามบ้านช่องเลือกสวนไร่นาบริษัทห้างร้าน แม้กระทั่งตัวของเราสังขารร่างกายไม่ห่วงไม่ใยไม่กังวล หยุดก็นิ่งอย่างเดียว ฝึกให้ได้นะลูกนะ สักวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเจอ สงครามชิงภพ งบดุลชีวิต เพราะฉะนั้นต้องฝึกจิตของเราให้มันคุ้นเคย ไม่ต้องไปหวาดกลัวหวาดเกรงอะไรกลัวก็ต้องตาย ไม่กลัวก็ต้องตาย มันตายทั้งขึ้นทั้งล่องอย่างนั้นแหละ เมื่อตายทั้งขึ้นทั้งล่องเราก็ต้องฝึกใจเอาไว้ ให้นิ่งนิ่ง ให้ใจใสใส ให้ใจสบายสบาย ให้เบิกบานให้แช่มชื่น คืนนี้ก็เช่นเคย ใครเหนื่อย ใครเพลีย ใครง่วง ใครตึงใครเครียดก็ปล่อยให้มันหลับ ในกลาง ในกลางกายนะลูกนะ เมื่อยแล้วก็ขยับเบาๆอย่าให้สะเทือนคนข้างเคียงเขา ฟุ้งหยาบเราก็ลืมตา มาดูดวงแก้วใสๆ องค์พระใสๆ ดูหลวงปู่ของเราคุณยายของเรา พอใจสบายเราก็ค่อยๆ หลีตาลงมาช้าๆ แล้วก็ค่อยๆหลับตาอย่างสบายๆ แต่ฟุ้งหยาบอีกก็ลืมตาใหม่ แต่ถ้าฟุ้งละเอียด คือความฟุ้งที่เราควบคุมได้ ไม่ต้องลืมตานะจ๊ะ ทำไม่สนใจไม่รู้ไม่ชี้หรือ รู้แล้วเราไม่ชี้เฉยๆ หยุดก็นิ่งอย่างเดียว คืนนี้ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวกันนะลูกนะ ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆนะจ๊ะ